นี่นะคะ ต้นลาฟนะคะ หรือ rapeseed หรือว่าผักกาดขาวของบ้านเรานะคะ ผักกาดผักกาดก้านขาวค่ะแม่บ้านพูด วันนี้แม่บ้านจะพามาชมดอกไม้ที่หน้าบ้านนะคะ นี่จะถ่ายให้เห็นว่าหน้าบ้านแม่บ้านนะคะ นี่ค่ะ ทุ่งดอกลาฟนะคะของที่นี่ ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า rapeseed หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ บ้านเราเรียกผักกาดก้านขาวค่ะ ถ้าใบอ่อนหรือยอดอ่อนเห็นของไทยเขาเก็บไปทานกันนะคะ แต่แม่บ้านไม่เคยทานมาก่อนเลยค่ะ ดอกสวยมากเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเขาจะปลูกไว้ตั้งแต่เอ่อก่อนฤดูหนาวมานะคะ ปลูกช่วงเอ่อฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เสร็จแล้วก็เขาก็จะอยู่ใต้หิมะนะคะ จนมาถึงฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะเริ่มงอกออกมาแล้วก็เจริญเติบโตมานะคะ สวยมากเลยค่ะ อยู่ตรงหน้าบ้านแม่บ้านเองนะคะ ต้นสูงมากเลยค่ะ ตอนหน้าหนาวนะคะ มีหิมะเห็นกวางเขาไปคุ้ยเขี่ยใต้หิมะกินนะคะ พอเขาเจอฝนนะคะ เขาจะแบบโตเร็วมากเลยค่ะ อันนี้ดอกเหลืองอร่ามเลยนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah.